ถ้าความขี้เกียจมีระดับ ชายคนนี้คงอยู่ในระดับสูงสุดแน่ๆ ตั้งแต่ตื่นเช้ามายังไม่ลืมตาก็กลิ้งลงจากเตียงได้ พอจะล้างหน้าก็ไม่ยอมลุกนั่ง แต่หมอบแปรงฟันแทน แถมใส่กางเกงไม่ต้องใช้มือแค่แกว่งตัวนิดเดียว กางเกงก็สวมเข้าได้สบาย ถึงจะขี้เกียจแต่ก็ยังอยากเท่ จึงใส่แว่นกันแดดก่อนออกไปทำงาน จากนั้นก็กลิ้งตามบันไดลงมาจนถึงข้างล่าง มีคนบอกว่าชายขี้เกียจคนนี้จะชอบเกาะคนที่ไม่มีการป้องกัน และใครที่มัวแต่เล่นมือถือไม่ระวัง ก็จะโดนกลิ้งมาทับแบบไม่รู้ตัว ตอนออกจากตึกก็ยังรอให้เพื่อนบ้านเปิดประตูแทน พอถึงเวลาทำงานก็กลิ้งออกไปตามถนน มีราวจับก็ไหลตามราวอย่างคล่องแคล่ว กลิ้งข้ามสนามหญ้าไปขึ้นรถไฟใต้ดิน ยังมีเวลางีบอีก2ป้าย โชคดีที่ไม่หลับเพลินจนเลยสถานี ต้องยอมรับว่าคุณภาพเสื้อผ้าเขาดีจริง เพราะกลิ้งมาทั้งทางยังไม่ขาดสักนิด ในที่สุดก็มาถึงหน้าบริษัท พอเหนื่อยก็หยุดพักดื่มน้ำจากกระเป๋า ถึงฝาเปิดยากก็ยังพยายามจนได้ แล้วก็กลิ้งเข้าออฟฟิศแต่บัตรทำงานโดยไม่ต้องลุกขึ้น พอมาถึงโต๊ะก็สั่งชานมก่อนเลย ถึงจะดูขี้เกียจแต่โชคดีสุดๆ แค่กดคีย์บอร์ด 2-3 ที ก็ได้เงินเข้าบัญชีเป็นพัน ขณะที่คนอื่นประชุมกัน เขากลับนอนหลับแต่ยังสามารถชี้จุดผิดของงานได้อย่างแม่นยำ จนทุกคนต้องยกนิ้วให้ แม้แต่ตอนเข้าห้องน้ำก็ยังทำได้เหนือระดับคนทั่วไป หลังเลิกงานยังไปปาร์ตี้ แต่ไม่ต้องลุกขึ้น เต้นแค่เอนตัวโยกเบาๆ สาวๆ ก็พากันมองด้วยสายตาชื่นชม ต้องบอกเลยว่านี่แหละคือตัวจริงของคำว่า นอนแล้วชนะ แล้วคุณล่ะอยากมีชีวิตแบบนี้ไหม